อ่ะเดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมต่อเนื่องแล้วกันว่าสารพิษที่มีในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอ่ะข้อแรกเลยแน่นอนนิโคติน
อืม
อันเนี้ยปกติทั้งบุหรี่มวนบุหรี่ไฟฟ้ามีเหมือนกันหมด
ครับผม
นะครับ เท่ากันครับ
อืม
20-50 มวนนะครับเขาบอกว่าแต่การสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถเสพติดง่ายกว่าบุหรี่ทั่วไปนะเพราะบุหรี่ทั่วไปมันเหมือนกับว่าบางทีอ่ะมันจะมีความฉุนด้วยของใบยาสูบอะไรพวกเนี้ย
อืม ครับ ครับ
ซึ่ง มันเลยทำให้แบบการสูบเนี่ย
อืม
มันเข้าถึงยากกว่า เพราะเดี๋ยวนี้การใช้บุหรี่ไฟฟ้ามันมีกลิ่นไงกลิ่นนู้นกลิ่นนี้สตรอเบอรี่เชอร์รี่คาราเมลอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อืม เออ ครับมันหลอกล่อคนสูบได้ง่าย
ใช่ถ้ายิ่งเป็นสมัยก่อนนะเป็นแบบพวกพันๆเนี่ยอย่างเงี้ยอันนั้นจะกลิ่น <laughs> ไอ้นี่เลยนะฮะ
ครับ
ทีนี้สารพิษที่พบเพิ่มเติมในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีอะไรอีกบ้าง
อืม
แน่นอนครับ อย่างที่เขาบอกนิโคตินเนี่ยจะทำให้เซลล์สมองเนี่ยอักเสบครับ
ครับ
โดยเฉพาะคนที่อายุต่ำกว่า 25 ปีนะครับ ซึ่งอาจจะกระทบต่อการพัฒนาของสมองนะครับ
อืม
ถัดมาครับสารฟอร์มาลดีไฮด์ครับทำร้ายเยื่อบุทางเดินหายใจและเซลล์ที่อยู่ในร่างกายนะครับ เสี่ยงการเกิดมะเร็งได้ถ้าได้รับต่อเนื่องนะครับ ถัดไปสารโพลีลีนไกลคอลนะครับทำลายชั้นของเหลวบริเวณผิวดวงตา ส่งผลให้ประสาทตาเสื่อมนะครับ ถัดไปครับกลีเซอรีนครับเมื่อเข้าสู่กระแสเลือดจะทำให้วิงเวียนศีรษะแล้วก็คลื่นไส้ สุดท้ายคือสารหนูครับ อันเนี้ยตอนหลังมีการปรุงแต่งขึ้นมาเยอะนะครับ
อืม
หากได้รับมากๆจะทำให้เลือดแข็งตัวผิดปกติ แล้วก็เสี่ยงภาวะเลือดไหลไม่หยุด
ครับเนี่ยเห็นไหม
นะครับ เดี๋ยวเอาประสบการณ์มาเล่าให้คุณต้นกับท่านผู้ชมฟังเพิ่มเติมแล้วกันในเรื่องของการเลิกบุหรี่เป็นแนวทาง
ครับ อืม คุณออฟนะผมเนี่ยเลิกมาสักประมาณ10 กว่าปีแล้ว
ไม่ผมว่าส่วนหนึ่งแต่เนี่ยที่ชัดเจนเลยอ่ะคือตอนนั้นไปทำสกู๊ปของจังหวัดสมุทรปราการเกี่ยวกับเรื่องเสพยาเสพติดเนี่ยสมุทรปราการเป็นพื้นที่ที่โดนหนักเหมือนกันนะตอนนั้นที่มีนโยบายก่อนมาสมัยรัฐบาลชุดก่อนที่ว่าให้เคลียร์ภายใน
เออ ครับ ครับ ครับ
90 วันหรือไงนี่แหละ
ครับ
นะครับก็ไปสัมภาษณ์น้องๆที่เนี่ยเสพบุหรี่นี่แหละเสพติดบุหรี่นะครับน้องเขาก็บอกว่า
อืม
แนะนำเลยครับใครอยากเลิกบุหรี่
อืม
ไปโรงพยาบาลรัฐได้ทั่วประเทศเขาบอกยาเนี่ยมันทำให้เลิกได้จริงๆนะเพราะน้องเขาบอกว่าพอทานยาที่ใช้ของทางกระทรวงสาธารณสุขของเราเนี่ยทางโรงพยาบาลต่างๆเนี่ย
อืม อืม ครับ ครับ
บอกเขาไปสูบเนี่ย บอกเขาไม่อยากสูบอีกเลยนะ
อืม
มันกลายเป็นอีกแบบนึงแต่ทีนี้ก็อยู่ที่จิตใจคนนะแต่น้องเขาอะ กลับไปสูบ ไปเสพกัญชาแทนอย่างหนักหน่วง
ครับ เอา
แต่ทุกวันเนี้ยเขาก็สามารถปรับตัวคือเลิกหมดแล้ว
ครับ
แล้วก็ทำมาหากินนะครับช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการทำมาหากินได้แต่น้องเขาบอกว่าถ้าใครอยากเลิกบุหรี่นะครับ
อืม อืม
wording เนี่ยผมใส่ไปในสกู๊ปด้วย
ครับ
บอกแนะนำไปโรงพยาบาลรัฐทุกแห่งเลยครับพี่
เออ
เลิกได้แน่นอน
ใกล้บ้านเลย
ไกลบ้าน
นะครับรวมถึงผู้ปกครองเนาะเอาบางทีบอกลูกหลานแล้วไม่เชื่อฟัง
<laughs> ใช่ครับ ใช่
ก็พาไปหาหมอ
ลองดู
โรงพยาบาลรัฐนะครับก็เขาจะมีวิธี
บอก <laughs> เขาจะมี
ในการให้เลิกบุหรี่ได้
จะเป็นเหมือนพวกน้ำอมอะไรสักอย่างเนี่ยผมเคยเห็นอยู่
ครับ นั่นแหละเพราะอย่างที่บอกหลายคนไปเข้าใจผิดคิดว่าเฮ้ยมันหอมมันไม่เป็นอันตราย
ครับ เออใช่
ยิ่งเป็นอันตรายหนักเพราะว่าเขาใส่สารเคมีเติมรส
ปรุงแต่ง
เติมกลิ่นเข้าไปนะครับโดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยเขาบอกมีบุหรี่ซอมบี้ เป็นบุหรี่ไฟฟ้ารูปแบบใหม่นะครับก็
อ่า
พอสูบเข้าไปเนี่ยจะมีอาการง่วงอาการซึมซึ่งทางรัฐบาลบอกว่าและอันเนี้ยมันมีสารพิษบางอย่างที่มีส่วนผสมของยาสลบ
ครับ อื
บางคนเนี่ยร่างกายเนี่ยเรียกว่าไปเจอเข้าไปเนี่ยบางคนถึงขั้นเสียชีวิตเลย
ม บางคนแพ้มีนะพวกเนี้ยครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังว่าคือมีหลากหลายรูปแบบเนาะก็ฝากผู้ปกครองก็ช่วยกันดูบุตรหลานบางทีเห็นเขาถืออะไรเหมือนตุ๊กตาเนี่ยบางทีเป็นบุหรี่ไฟฟ้านะ
อืม ครับ ใช่
ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ทำแบบโอ้ยพัฒนาการมีเยอะ
นั่นแหละก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ต้องให้ความรู้ที่ถูกต้อง
ครับ
ซึ่งนายกสั่งการมาแล้วนะครับบอกว่าภายใน30วันนี้ต้องเห็นผลอย่างชัดเจนในเรื่องของการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
ครับผม